OPPO A ห้า Pro ห้า จี เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนใหม่ สวยครบทนทาน กันน้ำ ไอ พี หกเก้า ดีไซน์บางเบามากๆเลยครับ
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Oppo ในเรื่องของ OPPO A ห้า Pro ห้า จี สมาร์ทโฟนใหม่ล่าสุดนะครับจาก A Series สวยครบจบทุก damage พร้อมกับเป็นที่สุดของความทนทานนะครับ Oppo Thailand เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับ OPPO A ห้า Pro ห้า จี สมาร์ทโฟนตระกูล A Series ของสมาร์ทโฟนที่มีความทนทานสวยครบจบทุก damage นี่คือสโลแกนของเขาไฮไลท์ของเขาก็คือดีไซน์ที่เป็นแบบ Oppo Go นะครับ ก็คือมองผิวสัมผัสราวกับขนนก ชวนฝันนะ แล้วก็สีสันสดใส สีชมพูที่ว่า Bloom Pink นะครับ อีกทั้งยังมาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่เรียบหรูในสีน้ำตาลด้วยก็สวยนะ Mocha Brown นะ มาพร้อมกับตัวเครื่องที่เพรียวบาง และมีน้ำหนักเบา จับถือได้สบายตลอดทั้งวันเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมอบประสบการณ์ที่สุดของความทนทานแบบไร้กังวลนะครับโดยมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเก้า เป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนกันน้ำได้ดีที่สุดใน rate ราคาระดับเดียวกันนะครับ OPPO A ห้า Pro ห้า จี จะมาพร้อมกับสเปคอะไรอีกบ้าง ใครสนใจกำลังมองหาสมาร์ทโฟนราคาสุดคุ้มรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ต้องรอติดตามข่าวสารเพิ่มเติมกันได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ ไฮไลท์รุ่นนี้อย่างที่เกริ่นไว้ข้างต้นนะครับเขาดีไซน์เขาสวยมากเลยนะโดยเฉพาะด้านหลังที่มีการไล่แบบเหมือนไล่เฉดสีแต่เป็นลายแบบสลักสวยๆนะครับ และใกล้เปิดตัวในประเทศไทยด้วย เพื่อนๆคิดว่ามือถือรุ่นนี้ควรเปิดตัวในราคาไหน ถึงจะมีความน่าสนใจมากขึ้นก็สามารถเม้นบอกกันใต้คลิปนี้ได้นะครับ เชื่อว่าแฟนๆ Oppo เนี่ยหลายๆคนคงชอบแหละ โดยเฉพาะตระกูล A Series นะครับ ซึ่งมาถึง เอ ห้า Pro แล้วนะครับทำให้รุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งแหละที่มีความน่าสนใจไว้มีข่าวสารเพิ่มเติมมาอัปเดตกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย